สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ตอนนี้ก็นั่งอยู่ในสวนผักนะคะ ก็หาอะไรมานั่งกินในสวนผัก ไก่อบ มีไข่ มีผลไม้ ส้มตำเหลือจากวันก่อน มื้อก่อน แล้วก็มานั่งกิน ฟังเสียงนก แดดดีแล้ววันเนี้ย ฝนคงจะไม่ตก คิดว่านะ ถั่วเลื้อยขึ้น คือต้องการให้เขาเลื้อยขึ้นเนี่ย ขึ้นตามโครงที่มีอยู่นี้ ไม่รู้เขาจะเลื้อยขึ้นตามที่เราอยากให้เขาเลื้อยไหม ผักงามมาก ผักปลูกเอง ผักขะแยงเรากำลังงามเลย นี่ก็ วอเตอร์เครส เก็บกินไปเรื่อยๆ เผ็ด จะเป็นใบชะพลูนะคะ กินใบชะพลูกินกับส้มตำก็อร่อย ต้นถั่วกำลังเลื้อย จะให้เขาเลื้อยขึ้นตรงนี้ ให้เขาเลื้อยขึ้น ให้แบบ ให้เป็นซุ้มตรงนี้ เวลาเราจะนั่งกินแล้วเราก็จะมานั่งกินด้านล่าง ข้างในนี้ มาดูว่าจะเป็นไปตามที่เราต้องการไหม คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้แม่รัตน์พาแซบด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่ สวัสดีจ้า